โอกาสที่จะไปเจอตัวอ่อนผิดปกติเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราทำเด็กหลอดแก้วนะคะแล้วเราได้ตัวอ่อนระยะ blastocyst นะคะซึ่งเป็นระยะ เดย์ ห้า ซึ่งเป็นระยะคาดหวังเนี่ยสมมุติเราได้ blastocyst สิบตัวเลยอะนะในวัย สี่สิบสอง ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิง สี่สิบสอง อายุก็จะน้อยไข่ตั้งต้นก็จะน้อยไปด้วยตอบคำถามเคสนี้นะคะระหว่างที่ครูก้อยรอรับลูกอยู่นะคะก็มีคำถามนะคะของคุณแม่ๆเนี่ยนะคะที่ถามมาทาง ไลน์ แอดนะคะถามว่าผลตรวจแบบนี้นะคะจะมีโอกาสทำ IUI สำเร็จไหมนะคะเป็นคุณแม่อายุ สี่สิบสอง ปีนะคะแล้วก็ส่งผลตรวจสเปิร์มมาให้ครูก้อยดูพร้อมกับส่งผลตรวจฮอร์โมนมาให้ดูนะคะแล้วก็ประเมินให้ครูก้อยช่วยประเมินว่ายังมีโอกาสที่จะสำเร็จในการทำ IUI อยู่ไหมก่อนหน้านี้นะคะทำ IUI มาแล้วสามรอบอ่ะตั้งใจฟังเริ่มวิเคราะห์ตั้งแต่ผลตรวจสเปิร์มสเปิร์มของคุณพ่อเนี่ยหลั่งออกมา สามจุดห้า ซีซี ถือว่าปริมาณการหลั่งเนี่ยยอดเยี่ยมเลยค่ะแต่ว่าเจอจำนวนตัวนะคะคือ sperm concentration หรือ sperm count เจอจำนวนตัวแค่ สิบเอ็ด ล้านตัวต่อน้ำเชื้อ หนึ่ง ซีซี ซึ่งอันนี้คือตกเกณฑ์เกณฑ์จะต้องเกิน สิบห้า ล้านตัวต่อน้ำเชื้อ หนึ่ง ซีซี นะคะการที่มีตัวสเปิร์มเนี่ยน้อยกว่า สิบห้า ล้านตัวต่อ ซีซี ถือว่าเชื้ออ่อนนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือ motility หรือว่าการวิ่งของสเปิร์มเนี่ยนะคะของคุณพ่อได้มาแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เกณฑ์มันอยู่ที่ต้องเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการวิ่งว่ายก็ตกเกณฑ์ข้อที่สามก็คือ morphology หรือว่ารูปร่างของสเปิร์มนะคะจะต้องปกติเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ของคุณพ่อหนักเลยนะคะรูปร่างผิดปกติหมดเลยรูปร่างผิดปกติ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ morphology ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครูก้อยดูเฉพาะผลของสเปิร์มครูก้อยก็รู้แล้วว่าไม่สามารถที่จะทำ IUI ได้คือจริงๆทำถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนี่คือน้อยมากซึ่งทำมาแล้วสามครั้งด้วยผลสเปิร์มแบบนี้มันไม่สามารถที่จะเจาะไข่ตามธรรมชาติได้เนื่องจากว่า morphology เนี่ยมันผิดปกติหมดเลยนะคะรูปร่างมันผิดปกติหมดเลยมันก็เจาะไข่ไม่ได้แถมจำนวนมันก็น้อยการวิ่งว่ายมันก็ต่ำดังนั้นด้วยผลฮอร์โมนแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ผลฮอร์โมนที่รอธรรมชาติได้หรือว่าใช้ในกระบวนการฉีดเชื้อได้ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่อาศัยความเป็นธรรมชาตินะคะยังไงแล้วก็ตามดูผลผู้ชายคือต้อง ICSI คราวนี้มาดูผลผู้หญิงยังไม่ทันดูผลเนี่ยรู้ว่าอายุ สี่สิบสอง อันนี้ก็เริ่มหนักแล้วคือผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง สิ่งที่มันพ่วงมาด้วยนั่นก็คือไข่แก่นะคะนั่นคือความแก่ของเซลล์ไข่นะคะรวมถึงจำนวนฟองไข่ก็จะลดลงอย่างมากคุณภาพของไข่ก็ด้อยลงอย่างมากแต่อีกอย่างหนึ่งที่มันรุนแรงมากที่สุดก็คือโอกาสที่จะไปเจอตัวอ่อนผิดปกติเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราทำเด็กหลอดแก้วนะคะแล้วเราได้ตัวอ่อนระยะ blastocyst นะคะซึ่งเป็นระยะ เดย์ ห้า ซึ่งเป็นระยะคาดหวังเนี่ยสมมุติเราได้ blastocyst สิบตัวเลยอะนะในวัย สี่สิบสอง ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้หญิง สี่สิบสอง อายุก็จะน้อยไข่ตั้งต้นก็จะน้อยไปด้วยอะสมมุติเลยว่าได้ blast สิบตัวส่ง blast สิบตัวคัดเนี่ยโอกาสคัดผ่านแค่ตัวเดียวตามสถิตินะคะถ้า สี่สิบ ถ้าอายุเกิน สี่สิบ โอกาสคัดผ่านอาจจะเป็นศูนย์เลยส่งสิบตัวอาจจะไม่ผ่านทั้งสิบตัวเลยก็ได้คือสถิติผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง โอกาสเจอตัวอ่อนผิดปกติสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งฮอร์โมนที่คุณแม่ส่งมานั่นก็คือฮอร์โมน เอ เอ็ม เอช ฮอร์โมน เอ เอ็ม เอช คือฮอร์โมนที่เป็นการประเมินไข่ตั้งต้นบอกถึงจำนวนไข่ตั้งต้นของคุณแม่ เอ เอ็ม เอช ศูนย์จุดหก ตัวนี้เป็นการบอกว่ามีไข่ตั้งต้นเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ฟองดังนั้นถ้าเรามีไข่ตั้งต้น ห้าถึงหก ฟองถามว่าโอกาสประสบความสำเร็จในการทำเด็กหลอดแก้วครั้งเดียวเนี่ยเป็นเป็นไปได้ยากอาจจะน้อยๆคือ สองถึงสาม ครั้ง นี่คืออย่างน้อยนะคะ สองถึงสาม ครั้ง เพราะว่าสุดท้ายมันจะไปติดที่การคัดโครโมโซมก่อนไม่ผ่าน สมมติเราเริ่มต้นมาที่ ห้า ใบเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันใช้ได้ทั้ง ห้า ใบนะคะ ถ้ามันไม่สมบูรณ์นะคะ อาจจะใช้ได้แค่ สอง ใบ สาม ใบ สุดท้ายก็ปฏิสนธิเราปฏิสนธิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมล่ะ ซึ่งการปฏิสนธิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพสเปิร์ม ซึ่งตอนนี้คุณภาพสเปิร์มก็ก็ถือค่อนข้างด้อยมาก เช่นเรามีไข่ สาม ใบอาจจะปฏิสนธิได้ หนึ่ง ใบ อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วมันจะไปถึง blastocyst ไหมอ่ะ คราวนี้พอมันไปถึง blastocyst เนี่ย สิบผ่านหนึ่ง แต่นี่ blastocyst หนึ่งตัวโอกาสที่จะคัดไม่ผ่านเลยก็สูง แต่ถามว่ามีเคสที่ blastocyst ตัวเดียวแล้วคัดผ่านไหมมีหลายเคสนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นพวกเหนือสถิตินะคะ เหนือสถิติ วันนี้ที่ครูก้อยวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์ตามสถิติ ดังนั้นถามว่าเคสนี้เขาถามว่าด้วยผลฮอร์โมนแบบนี้ ผลสเปิร์มแบบนี้ ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จจากการทำ IUI ได้ไหมครูก้อยบอกเลยว่าไม่รอ ครูก้อยไม่ให้รอที่ IUI แล้วนะคะ รีบกระโดดเข้าไป ICSI เพื่อเพิ่มโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่นะคะ คุณพ่อร่วมกันนะคะบำรุงตามคัมภีร์ สองถึงสาม เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปกระตุ้นไข่ ซึ่งอาจจะต้องกระตุ้นสะสมนะคะ พอกระตุ้นไข่รอบนี้เสร็จเมนมานะคะ รอเมนมาปุ๊บก็กระตุ้นซ้ำไปเลยนะคะ เพื่อให้ได้ตัวอ่อนเนี่ยมากหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะส่งคัดโครโมโซม เมื่อคัดโครโมโซมผ่านก็ไม่ต้องรีบใส่นะคะ ขออย่างน้อย สองถึงสาม เดือนเตรียมผนังมดลูก บำรุงผนังมดลูกให้ดีก่อน แล้วก็ค่อยย้ายตัวอ่อนเข้ามาฝัง ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จนะคะ